สวัสดีค่ะ ที่บ้านโบนะคะ เป็นฤดูใบไม้ร่วงนะคะ บางวันเนี่ย อากาศเย็นมาก อยู่ข้างนอกไม่ไหว วันนี้นะคะ อากาศเย็นทนได้นะคะ แล้วก็ออกมาจังหวะที่เพื่อนบ้านไถสนาม <laughs> แล้วก็มีเสียงหมาเห่าอีก โบต้องใช้ความสามารถในการคุยแข่งกับเสียงรอบข้างนะคะ <laughs> โบได้มีวิดีโอเล่าถึงว่าโบเจอมิสเตอร์ยังไงนะคะ มีคนถามมาไว้ แล้วโบก็นึกมาว่า เอ๊ะระยะเวลาโบ๊ทเนี่ย รู้จักกับมิสเตอร์จนจดทะเบียนกัน แล้วก็รอเพื่อจะได้วีซ่ามาอยู่ที่อเมริกาด้วยกันเนี่ย ตกลงว่าระยะเวลารวมกันเนี่ยเท่าไหร่กันแน่นะคะ มีคนเคยถามว่าก่อนที่จะมาอยู่ที่อเมริกาเนี่ยรอเวลาแค่ไหนโป๊นึกไปว่า2ปี แล้วโป๊ก็มานึกใหม่ว่าเอ๊ะเพิ่งนึกนะเมื่อเช้านี้ เอ๊ะตกลงเรารอ2ปีเท่านั้นหรือเปล่า ย้อนใหม่นะโป๊จำปีไม่แม่นนะโป๊จำได้ปีที่มาอเมริกาเนี่ยคือปี 2008 เดือนพฤษภาคมวันที่1เลยนะคะ มาเหยียบอเมริกาเนี่ย ปี 2008 แต่ก่อนนั้นเนี่ยคือ รู้จักกับมิสเตอร์เนี่ย ก่อนนั้นน่าจะปีประมาณ 2004 นะคะ หรือว่าก่อนนั้นไปอีก เพราะว่าโบ๊ทอะรู้จักกับผู้ชายจากอังกฤษก่อน แล้วโบ๊ทก็คบกับเขาอยู่2ปี ในระหว่างที่คบกับเขาเนี่ยโบ๊ทก็ได้จดหมายของมิสเตอร์ติดต่อมา แล้วก็มีเหตุการณ์ที่มิสเตอร์น้อยใจ ยกเลิกการเดินทางในครั้งแรก อันนี้ครั้งหนึ่งแล้วนะ แล้วก็มีเหตุการณ์ที่เคลียร์กันเรียบร้อยเข้าใจ มิสเตอร์ก็ตัดสินใจไปประเทศไทยครั้งแรก แล้วหลังจากนั้นก็รอไปอีก1ปี แล้วมิสเตอร์ก็ไปประเทศไทยครั้งที่2 ตรงนี้แหละคือจดทะเบียนสมรสกัน จดทะเบียนสมรสเนี่ยปี 2006 นะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ก็รอระยะเวลาจนได้เรียกสัมภาษณ์วีซ่านะคะ มิสเตอร์ก็ไปอีก ก่อนที่โบจะมาอเมริกาเนี่ย มิสเตอร์ไปไทย4ครั้งจำได้ว่าทางสถานทูตถามว่า สามีเดินทางมาประเทศไทยเนี่ย4ครั้งใช่ไหม เขาพูดอย่างนี้เลยนะ โบจำได้ตอนนั้นโบก็บอกว่าเดี๋ยวไอขอคิดก่อนว่ากี่ครั้งเงี้ย เพราะโบอะ จำไม่แม่นนะ แล้วก็เป็น4ครั้งนะคะโบก็เลยทบทวนว่าก่อนที่จะมาที่อเมริกาเนี่ย ตั้งแต่รู้จักกันจนถึงแต่งงานแล้วก็กระบวนการเนี่ยนะ ก็รวมๆเนี่ยอย่างน้อย4ปีเลยนะ ที่พูดตรงนี้เพราะว่าอยากให้คุณเนี่ยที่หาแฟนฝรั่งนะ แล้วคุณก็อายุไม่น้อยแล้วเนี่ย คุณคิดให้รอบคอบนะ การคิดให้รอบคอบคืออะไร อย่ามัวแต่คิด แล้วก็รอตอนที่ฉันภาษาอังกฤษเก่ง รอตอนที่ฉันมีเวลาจะพูดคุยกับผู้ชาย เพราะถ้าคุณรอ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 แล้วคุณไม่เคยไปสมัครเว็บคือไม่เริ่มเลยเนี่ยนะ เวลาจะล่วงเลยไปเรื่อยๆเรื่อยๆกว่าคุณจะเจอคนที่คุณพิจารณาแล้วว่าคนเนี้ยน่าจะทำความรู้จักแล้วคุยได้นานๆเนี่ย มันก็ใช้เวลาหลายปีเหมือนกันนะ ดูอย่างว่าโอ๊ตอะใช้เวลาอย่างน้อยก็2 ปีขึ้นไปอะใครที่ไม่ได้คิดเยอะเหมือนว่าโอ๊ตเนี่ยเขาก็อาจจะติดต่อกันแป๊บๆ แล้วผู้ชายก็ชวนไปแล้วก็เดินทางไปได้ง่ายๆ อันนี้ก็ดีไปนะ ของโอ๊ตเนี่ยทางมิสเตอร์เขาก็ชวนนะ แต่โอ๊ตปฏิเสธว่าไม่ไปเพราะก็มีกระบวนการแล้วก็มีในเรื่องของโจทย์ให้มิสเตอร์ไปคิดแก้ปัญหาอะไรของโบ๊ทเองอะนะ ใครที่มัวแต่คิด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 แล้วก็ไม่ลงมือสักทีอะคุณอย่าลืมนะว่าอายุคุณอะมันก็จะดำเนินไปเรื่อยๆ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 แล้วกว่าคุณจะเจอคนที่คุณพิจารณาแล้วก็อยากจะใช้ชีวิตกับเขาแล้วกว่าคุณจะทำเรื่องเดินทางไปอยู่ต่างประเทศกับเขาได้อย่างเงี้ยจะใช้เวลานานแค่ไหนยังไงไงคิดให้ดีนะคะ อย่ารีรอที่จะเริ่มต้นสมัครเว็บนะคะ ใครที่ไม่มีโอกาสจะไปเจอผู้ชายจริงๆ ไปเจอฝรั่งจริงๆนะ คุณก็ต้องหาในออนไลน์ แล้วคุณก็สมัครเว็บภาษาอังกฤษเนี่ย เอาเป็นว่าพอสื่อสารได้ใช้ Google ช่วยแปลบ้าง แล้วก็ค่อยๆเรียนพัฒนาไปบ้าง ก็ได้อยู่นะ แต่ถ้ามัวแต่รีรอรีรอรีรอไม่ได้สักทีไม่กล้าสักทีตรงเนี้ย เวลาก็จะล่วงเลยผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ฝากไว้ให้คิดนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ